อ่ะมาต่ออีกข่าวหนึ่งค่ะ ต้องบอกว่าหนุ่มเจ้าของร้านอลูมิเนียมที่จังหวัดขอนแก่นค่ะคุณผู้ชมคะแหมน่าชื่นชมจริงๆนะเขาได้มีการเอาตู้ปันสุขมาตั้ง อีกอันนึงเขาตั้งอยู่ที่หน้าร้านอยู่ตรงเทศบาลบ้างหรือว่าตรงอีกตั้งหนึ่งก็ตั้งตรงเทศบาลของเขานั่นแหละนะคะเขาก็มีการเอาข้าวของพวกปลากระป๋องนุ่มเนิ่มอะไรเนี่ยมาไว้ แล้วก็ให้ประชาชนหรือว่าพี่น้องทั่วๆไป คนรับจ้างบ้างก่อสร้างบ้าง ผ่านไปผ่านมานะได้มาหยิบไปรับประทานบ้างเพื่อช่วยเหลือแบ่งเบาภาระได้ อันไหนที่ช่วยกันได้ เราก็ควรที่จะช่วยกัน แต่ว่ามีป้าท่านหนึ่งคุณผู้ชมคะเขาได้มีการเปิดตู้ปันสุข ของเจ้าของร้านท่านนี้ พอคุณป้าหยิบเอาปุ๊บคุณผู้ชม ปิดตู้มีการไหว้อย่างสวยงามมาก เป็นยังไงมาดูคลิปคุณผู้ชมคะต้องบอกเลยนะคะว่าที่ร้านพรสุวรรณการช่าง ซึ่งร้านตรงนี้มันติดกับปั๊มน้ำมันเอสโซทางลงสะพานลำน้ำพองเก่า มันเป็นฝั่งขาเข้าเมืองขอนแก่นคุณผู้ชมคะซึ่งมันอยู่ที่ริมถนนมิตรภาพหมู่บ้านแสงจันทร์ตำบลกุดน้ำใสอำเภอน้ำพอง ซึ่งนายกิติพงษ์นามตาแสงนะคะ ซึ่งเป็นเจ้าของร้านก็ได้บอกว่าตนเองได้มีการทำตู้ปันสุขมาตั้งที่หน้าร้าน แล้วก็เห็นว่าชาวบ้านเนี่ยมีรายได้น้อย ไม่ได้ออกไปทำงานประมาณนั้นนะคะ เขาก็เลยแบบอยากเอาของมาตั้งไว้เพื่อแบบช่วยเหลือนะคะ อย่างน้อยก็เป็นอาหารเล็กๆน้อยๆเพื่อประทังชีวิตไปก่อนเพื่อให้รอดไปก่อนในแต่ละวันนั่นเองนะคะ ซึ่งแต่ละวันของเขาเนี่ยก็บางคนก็อาจจะมีค่าใช้จ่ายเยอะแล้วก็ไม่สามารถมีเงินซื้อกับข้าวได้ เจ้าของร้านนะคะ ตนเองเนี่ยก็ได้มีการนำมาตั้งเอาของไปวาง แล้วบังเอิญผู้ชมคะ ตนเองเนี่ยไปทำธุระข้างนอกมา แล้วขากลับตนเองเนี่ยก็เลย เห็นมีป้าท่านหนึ่งกำลังจะเปิดเอาสิ่งของภายในตู้ปันสุขตัวเองก็เอาโทรศัพท์ขึ้นมาเนี่ยมาอัดคลิปวิดีโอไว้สักหน่อยนึง แล้วบังเอิญมันเป็นภาพที่แบบน่าประทับใจมากคุณผู้ชมคะคือคุณป้าเขาเปิดตู้ แล้วก็หยิบเอาของแล้วก็ปิด แล้วเราก็จะแบบหยิบแล้วแบบเดินไปเลยคุณผู้ชมคะเปล่าค่ะ คุณป้าท่านนี้ไหว้อย่างสวยงาม แล้วก็มีการย่อลงด้วยคุณผู้ชมคะเป็นภาพอะไรที่แบบประทับใจมาก แล้วก็สวยงามจริงๆค่ะคุณผู้ชมคะเป็นภาพที่แบบ สวยจริงๆคุณผู้ชมคะแล้วทีนี้ตนเองอ่ะก็ได้มีการเอาคลิปที่ตนเองอัดไว้อ่ะเอามาโพสต์ลงใน Facebook นะแล้วก็บอกเลยนะคะว่าตนเองเนี่ยได้มีการทำตู้ปันสุขจัดขึ้นมาเป็นตู้ที่2แล้ว ซึ่งตู้แรกนะคะตนเองก็เอาไปตั้งไว้ที่ถนน มิตรภาพ ส่วนอีกตู้หนึ่งตนเองก็มาตั้งไว้ที่ตลาดเทศบาลน้ำพอง ตนเองจะค่อยๆมาดูเรื่อยๆว่ามีของอะไรหมดไหมก็ค่อยๆเติมไป เขาก็จะเอาพวกปลากระป๋องบ้าง น้ำยาล้างจาน ผงซักผ้าบ้างผงซักผ้านะคะ แล้วก็มีพวกบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปบ้างประมาณนี้พวกปลากระป๋องข้าวอะไรประมาณนี้น้ำดื่มประมาณนี้เอามาตั้งไว้ บางทีคนไปคนมาประชาชนทั่วไปคุณผู้ชมคะหรืออาจจะเป็นคนรับจ้าง เป็นรับเหมาก่อสร้างบ้าง หรือคนที่แบบ มีค่าใช้จ่ายเยอะเขาเห็นเขาก็จะเดินไปหยิบไปจับไปเอามาแบบพออยู่พอกินก็ไม่ได้แบบโอ้จนแบบมีไข่แผงนึงฉันก็จะเอาแผงนึงมีน้ำ5 ขวดฉันก็จะเอา5 ขวดแม่เขาไม่ได้เรียกว่าตู้ปันใจเลยนะคะคุณผู้ชมถ้าค่อยๆมีอะไรค่อยๆหยิบเอานิดๆหน่อยๆพอเอาไปกินตัวเองอิ่มก็ต้องแบ่งปันให้คนอื่นเขาด้วยอันนี้ก็เป็นน้ำใจงามมากๆเลยนะคะก็เป็นไปตามระเบียบที่วางไว้นะคะก็ ดีใจแล้วก็ชื่นชมตัวเองก็ได้บุญไปอีกทางหนึ่งแล้วก็ดีใจกับป้าคนนี้จริงๆแม้ว่าอย่างสวยงามเป็นภาพที่แบบประทับใจจริงๆคุณผู้ชมคะ เพิ่งเคยเห็นบางคนเห็นค่ะเปิดตู้หยิบแหมไปเลยอ่ะไม่ไหว้ไม่อะไรแต่คุณป้าท่านนี้ค่ะคุณผู้ชมคะแหมไหว้อย่างสวยงามย่อลงด้วยนะคุณผู้ชมคะแล้วบังเอิญว่าเจ้าของร้านน่ะถ่ายคลิปไว้ได้ทันพอดีอ่ะ